ครับผมสวัสดีพี่น้องปองฝ่ายทุกคนนะครับเนาะนี่ครับมาตำมั่วนะครับตำมั่วนะครับแซ่บเลยนะครับนะเดี๋ยวเบิ้งนะครับก่อนนะครับเดี๋ยวมานั่งคอยกินน้ำกันนะครับ อืมดีก่อนเลยครับเอาสูตรนี้สูตรกะนะครับเนาะมันมีสูตรตายตัวนะครับ แซ่บๆนัวๆไปเลยนะครับเนาะ สีเผ็ดๆจังหน่อย ตำพริกให้แรงๆนะครับ หลังเลิกงานคือเก่านะครับง่ายๆสบายๆนะครับวันว่างๆค่อยมาทำกันนะครับ สุดยอดนะครับ เด้อ จัดของจัดสถานที่แล้ว สอนไปใส่กับพี่น้องเอ้ย สอนไปใส่กับ เอา เอา ง่ายครับ โอ้ยเอาเผากันเผาห้องไว้มันเสียงดังขึ้น เห็นบ่ล่ะ หกอ๋อ ก่อนเลย ง่ายนะครับสูตรนี้นะครับพอดีไปซื้อเครื่องยำมาครับเลยอยากกินตำนะครับเลยเอามาตำมั่วไปเลยนะครับ รสนะครับ เบรกหน้าปลาร้าเนาะ สอนสอนโค้งครับ อืม อืม เส้นตันเล็กน้อยครับเนาะ เอา หวาน อืมหลุดมาหลุดมา เอา อืม เอาเลย จะเทียดนะครับ ใส่เส้นคุ้งผมนะ ลายพวกนี้เลยครับ ตำมั่วสุดตำมั่วนะครับ ชัดเจนเลยปะ เส้นลงไปก่อน เสียงดังขึ้นป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่น้องครับมันเสียงดังขึ้นนะ เอาตีตะแคงให้หน่อยครับบ่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับมัน ดังคนอยู่ทางล่างนะครับเนาะ อืม อืมขิง ก็เลยนะครับ นี่ปลาหมึกพร้อมไปกุ้งไว้พร้อม มั่วๆเลยครับ นี่ คุณเสียงพร้อมเนาะ ปั๊บ ปากกากับ เกษตรน้ำนะครับ อืม ปลาหมึกของนะครับมั่วๆไปเลยครับ นี่เสียบ มันจะแข็งว่ะ ผักกับบ่มีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อผักมาครับ เขาเสียบๆเลย ลองชิมก่อนมันเคยแบบจัดจานกินครับ อยากรู้ อืม ขาดไปเลยนะครับคือน้ำยำครับที่เขาให้มาพร้อมเลยนะ ใส่ไปเลย กินน้ำตาลยังหมดละลายก่อน มักไข่มักมันครับ อืม ใส่กับป่วยเลยเด้อปะเนี่ย ลงเถอะ เขาได้ เอาจัดจานกินเด้ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกบูทุกคนนะครับเนาะผมหันไป เฮ็ดเบิ้งแล้วนะครับเนาะวันนี้ก็มากินแซ่บๆน้ำกันนะครับเนาะเผ็ดๆนะครับฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย นะครับเนี่ยนี่ครับ ตำมั่วนะครับใส่ทุกอย่างครับ เส้นมะละกอพร้อม อืม เรียกว่า เปรี้ยวหวานครับ อืม แก้มหนังไก่พร้อมนะครับ ยอด นี่มาในเครื่องแบบพนักงานนะครับเนาะ อืม อืม เหมาะกับการกินเฮ็ดเฮ็ดกินเล่นนะครับแบบนี้ นะ เพราะ กินข้าวมันต้องแบบ ที่แบบเส้นหลายๆนะเส้นมะละกอหลายๆครับกินข้าวครับ อืมครับ นัวกลมกล่อมนะครับ ตอนนั้นเลยพี่น้อง เผ็ดเผ็ดเด็ดซ่วงครับ โอ้ยหอนเหงื่อก็ออกเพราะเหงื่อได้ข่อย อืม อืม เส้นเหนียวนุ่มครับ เข้าใจป่ะ อืม ให้กะเพราแบบมั่วๆครับ แซ่บเลยนะ เป็นมั่วๆ นัวครับ เผ็ดสะใจซีซัดหน่อยหนึ่งนะครับ เปรี้ยวแห้ง เปรี้ยวแบบซีซัด เทียมหนังไก่กรอบๆนัวจ้ะ อืม มันนี่เลิกงานตะเวนจักหน้อยนะครับเนาะ อืม อ๋อ อืมอ๋อ ว่า หาคนมาถามนี่ว่า แซ่บอ้อไปกินนะคนว่าให้กินแซ่บว่า โอ้บ่แซ่บไปเฮ็ดได้หยังเนาะ ใครไปกินเนาะ เฉพาะโชว์คือเว้ย มันแซ่บต้องนัวพร้อมตัว อื้อหือ กุ้งหน่อยครับ แซ่บไปเลย ตัวดอก เสียลองมาซิมฝีมือข่อยมึงเด้อมึงเสีย เอา ครับครับครับ พวกเขามาเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ แซ่บดีนะครับเนาะสุดยอดแห้งนะครับเนาะโอ้ย สุดยอดครับเดี๋ยว